สินค้าน้ำมันเครื่อง ซิก เอ็กซ์ เก้า ที่มาพร้อมกับเบอร์ความหนืด เอส เอ อี ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ตรงตามมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี เอ ซี อี เอ เอ สาม ทับ บี สี่ ซึ่งมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี นี้ยังบ่งบอกอีกว่าน้ำมันเครื่องประเภทนี้มีการเปิดตัวขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมาตรฐานนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหาการชิงจุดระเบิดของเครื่องยนต์ในรอบต่ำหรือ แอล เอส พี ไอ และป้องกันการสึกหรอของโซ่ timing ให้การป้องกันคราบสะสมที่ลูกสูบเมื่ออุณหภูมิสูง ยืดอายุการใช้งานเทอร์โบชาร์เจอร์ และยังมีการควบคุมการเกิดกากตะกอนขึ้นในน้ำมันเครื่องอีกด้วย ส่วนมาตรฐาน เอ ซี อี เอ เอ สาม ทับ บี สี่ เป็นมาตรฐานที่บ่งบอกว่าเป็นมาตรฐานน้ำมันเครื่องสำหรับรถสมรรถนะสูงเช่นเดียวกัน และยังมีความทนทานต่อการเสื่อมสภาพของน้ำมันเครื่องได้เป็นอย่างดี และมีไว้ใช้งานสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซลที่มีอัตราเร่งสูง ที่มีการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงแบบฉีดตรงเข้าไปยังห้องเผาไหม้ และยังเหมาะสมสำหรับการใช้งานแบบอื่นๆ ตามข้อกำหนดของมาตรฐาน เอ สาม ทับ บี สี่ อีกด้วย ซิก เอ็กซ์ เก้า ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ยังมาพร้อมกับเอกสาร Approve ที่ได้รับการรับรองการใช้งานจากผู้ผลิตในยี่ห้อต่างๆ เช่น เอ็ม บี Approve สองสองเก้าจุดห้า บี เอ็ม ดับเบิลยู Long Life ศูนย์หนึ่ง วี ดับเบิลยู ห้าศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ ทับ ห้าศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ Porsche เอ สี่ศูนย์ พี เอส เอ บี เจ็ดหนึ่ง สองสองเก้าหก Renault อาร์ เอ็น ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ทับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ และ จี เอ็ม แอล แอล บี ศูนย์สองห้า เป็นต้น ขนาดบรรจุภัณฑ์มีให้เลือกอยู่สองขนาดคือขนาด สี่ ลิตร และขนาด หนึ่ง ลิตร สามารถสัมผัสประสบการณ์น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหนือกว่าได้แล้ววันนี้ จากร้านตัวแทนจำหน่าย เอส เค ซิก ใกล้บ้านท่าน ที่มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า สองพัน สาขาทั่วประเทศ